สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาออกมาเบิ่งนา ต่อจากคลิปนั้น ผมสิพา ย่างเลาะ เลาะทุ่งครับ ย่างเลาะเบิ่งว่าไร่นาที่เพิ่นดำแล้ว บ่แม่นดำ ไร่นาที่เพิ่นหว่านข้าวแล้วเนาะ บรรยากาศสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ คลิปนี้ผมขออนุญาตถ่ายกล้องหน้า มันสลับกล้องหลังบ่ได้ครับ มือถือกะเนาะพี่น้อง อัตคัด ผมก็บ่เข้าใจกันว่ามือถือเป็นหยัง อ่า มันคือถ่ายสลับกล้องหน้าบ่ได้ถ้าอัดเป็นวิดีโอ เพราะว่ามือถืออันนี้เป็นมือถือพ่อผมอะ มือถือผมมันเฮ็ดได้อยู่เดะ มือถือผมมันเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ากล้องมันหั้นเก่าแล้วเนาะ กล้องมันบ่ชัดนะ อันนี้นาลุง นาลุงเพิ่น อัน อันไร่นี้เพิ่นหว่านก่อนนะมันก็เริ่มเขียวแล้วครับ นี่ แหม เขียวงามเดะ ย่างไปแนมกล้องไปก็สิตกคันแท้ไปครับ <laughs> โอ้ แมงภู โอ้ <laughs> มีแมงภูนำ เขียวบ่ เขียวงามพร้อมเด้เนาะครับนี่ บรรยากาศดีดีเด้นี่ โอ้ผมถ่ายบ่ได้วะ ถ่ายจั่งใด ถ่ายปก บ่ถ่ายดอก ตรงนี้ถ่ายจาก ไม่ใช่มุมหน้าบ้านนะครับ <laughs> เป็นมุมอิหยังวะ เอาผมสิไปจั่งใดผมสิไปได้บ่นี่ ถ้าไปบ่ได้ผมสิย่างกลับคืนครับ เพราะว่าข้างหน้ามันสิเป็นอันนี้ แมวต้นผักขี้เหล็ก เฮ้ย พาดผมบ่เห็นเขียดโตนน้ำดนแล้วพี่น้องนะ มันโตนลงนี่มัน ผมพามาเบิ่งไร่นา แต่ว่าคลิปนี้สิถ่ายกล้องหน้า ทั้งคลิปเลยแล้วก็สิเห็นหน้าผมแบบเต็มกล้องไปเลยครับ อ้วนนะช่วงโควิด ข้าวเขียวนะ ไร่นี่เพิ่นหว่านก่อน มันก็สิใหญ่ก่อน เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งอัน นาป้าครับ นี่พี่น้อง ผมย่างมาฮอดเมื่อย อันนี้ย่างมานาป้าครับ นาป้า เขียวดีดี อันน้ำหง ข้าวเพิ่นก็เกิดงามเด้อครับนี่ ข้าวเพิ่นเกิดแบบพอดีเลยเด้อครับ บ่คือนาผมเด้ เพิ่นหว่านถูกช่วงพอดีครับ เพราะว่าช่วงที่ผมหว่าน <laughs> ฝนมา ฝนมันเริ่มมาจักหน่อย หว่านบ่ถูกช่วง เพิ่นหว่านได้ข้าวงามครับพู้น ปกติถ้าโนนนี่ มันสิบ่ค่อยมีน้ำ อ๋อ น้ำมันลงมาแต่ไร่มันเห็นบ่ พู้นน่ะ น้ำไร่มันไหลลงมา ผมว่าอยู่น้ำมันคือหลายแท้ เต็มเลย น้ำเต็มเลย ยังแต่สิสอนฮวก ไป ไปต่อ คลิปนี้ผมสิพาย่าง ย่างเบิ่งหน้าผมนี่ล่ะ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อครับ กดติดตามกดกระดิ่งเด้อครับ มา เบิ่งบรรยากาศเนาะ ฟังเสียงเขียดไปนำ หอม พี่น้องผู้ใดอั่น อั่นเคยเฮ็ดนาสิรู้จักกลิ่นหอมของกลิ่นข้าวกลิ่นดินน่ะ บรรยากาศมันหอมแบบนั้นเลยครับ หอมกลิ่นข้าวหอมกลิ่นดินนะ ผมสิย่างไปไส ผมย่างไปทางพี้ พี่น้องเบิ่งแหมน้ำเต็มเลย น้ำมันไหลมาแหม โอ้ไร่นี่น้ำท่วมข้าว ลุงคือบ่มาเบิ่งวะหรือหรือจั่งใดเพิ่นบ่ย้าน ข้าวมันต้นน้อยครับแต่ว่าน้ำมันหลายแรงน้ำมันท่วมไปแล้ว เพิ่นออกมาเบิ่งแล้วบ่หรือจั่งใดเดี๋ยวผมสิเข้าไปบอกเพิ่น เข้าบ้านไปบอกเพิ่น หอม หอมแบบว่าหอมดินนะ หอมดินหอมข้าวหอมใบข้าวครับ หอมกลิ่นดินนะ คันผมร้องเพลงมันสิติดลิขสิทธิ์บ่ครับ อยากร้องเพลงสู่ฟังนี่แต่ย้านมันติดลิขสิทธิ์ โอ้ เป็นท่อน้ำ โอ้ผมละนาย มันสลับกล้องหน้าบ่ได้ผมก็ปวดแขนเนาะ นี่ คิดฮอดบ้านบ่ครับบรรยากาศน้ำเต็มทุ่งนาจั่งซี้ พู้นน่ะ ฟึบ บรรยากาศดี ฟึบ ป๊าด แพนกล้อง แพนกล้องแบบปวดหัวสามร้อยองศา สามร้อยหกสิบองศาแบบปวดหัว ฟึบ ผมแหมปวดหัวเอง เว้าซื่อ <laughs> อันนี้ลุงเฮ็ดอั่น เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เห็นไหม ระบายน้ำไหมเห็นบ่บุ กล้องก็ได้ ผมเคยเอาไปตัดต่อแล้วถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังตัดต่อยากยาก ขนาดไฟล์มันอ่าเขาเอิ้นว่าหยังขนาดอัน นี่มันบ่ส่ำกันนะ ดนคักยามเอาไปตัดต่อนะ จักนาทีล่ะพี่น้องผมบ่เห็นหก เอาคือมืดแท้ อืม กล้องบ่จับด้วยบาดที่นี่ เอา ปวดหัวไปนำกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้องกล้องผม ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับกล้องมันมีปัญหา มือถือเนาะ จักจังเดียว ผมว่าผมสิย่างกลับดีกว่า ย่างเบิ่งทุ่งนาพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปอ่า ถ่ายหน้าผมเนาะเต็มหน้าไปเลย อย่าฝ่าเบื่อกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก่อน ก่อนสิเบื่อผมกดแชร์ให้ผมก่อนครับกดติดตามให้ผมนำ เอ้ย มือใหม่เนาะพี่น้องเฮ็ดหยังกะ บ่ทันเก่งหรอก อืม จักหน่อยข้าวเขียวๆผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกคือสิงามแฮงครับ ผมสิผม สิตกคันแท้ นี่ หน้าผมแสดงว่าทางหน้าผมฝนตกแห้ง น้ำหงอยู่โน่นนี่ยังหงเลย ข้าวผมไร่มันมีไร่หนึ่งมันบ่ค่อยเกิด ข้าว ปีนี้ผมอ่า ใส่ฝุ่นขี้ไก่คือเก่า เอาขี้ไก่มาหว่านคือเก่า หน้าผมอันนี้หน้าผม หน้าผมมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าไร่ ห้าไร่ก็อยู่ประมาณสักสี่ไร่กว่า อ๋อกล่องมุมนี้มันมืดมันฟ้าครึ้มครับบ่เป็นหยังเด้ ฟ้ามันครึ้มแสงมันละหน่อย อืม ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของผมหน่อยเด้อ จังใดก็ได้เนาะ เฮ้ยมันเพิ่งแปดนาทีนึงผมว่าผมได้อีกอยู่เออ <laughs> ฝากแล้วก็บ่ว่าบ่ลาเนาะพี่น้อง เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ฝากเบิดคลิปนี่ล่ะ ข้าวผมคือห่างคักแท้พี่น้องหรือมันบ่ทันได้เกิดจั่งใด หรือมันตั้งส่ำนี้บ่ บ่ฮอด ย่างเมื่อยอยู่เดะ อย่าว่าเด้อ แมงภู มีช่วงหนึ่งครับแมงภูมันหายไปมันบ่เห็นเลยมันกลับมาอีกละแมงภูนี่ เอาผมสิย่างไปหารถมอไซค์ ผมขี่มอไซค์มา ถ้ามันเขียวมันงามผมสิถ่ายให้เบิ่งผมใส่ฝุ่นขี้ไก่ปีบางหาผมใส่ฝุ่นขี้ไก่กันข้าวงามดีเด้พี่น้องลองเบิ่งเด้อครับเอาฝุ่นขี้ไก่หว่าน ข้าวงามบ่บ่เปลืองปุ๋ยเคมีเลยปุ๋ยเคมีใส่ ใส่บ่ใส่สองสอบมั้งเพราะว่าสองสอบก็บ่เบิด ใส่แค่หว่านเอาตอนเอาฮวงมัน ปุ๋ยขี้ไก่มันสิงามจ้าแต่มันสิค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นบัดนี้มันก็สิงามเขียว งามแฮงตอนแรกผมคิดว่าเขาสิบ่งามปีมื้อนี้ ขนาดมันเกือบตายแล้งมันยังงามเลย อันนี้นาลุงครับ นาลุงเพิ่นจกลงลึกเลย เพิ่นจก ลึกคัก เนาะ ฮอดรถล่ะ ลาพี่น้องไปก่อนดอก เนาะมืดพร้อม แนวใดดอก มาพี่น้อง ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมหน่อยเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ บ่มีมือไหวเด้อพี่น้อง <coughs>